ความสุขของกะทิ ความสุขของกะทิ เป็นนวนิยายขนาดสั้น เล่าเรื่องราวของกะทิ เด็กหญิงวัย9 ขวบ ที่ต้องผ่านประสบการณ์การสูญเสียครั้งสำคัญที่สุด เมื่อแม่ต้องจากไปก่อนวัยอันสมควร กะทิได้ผ่านขั้นตอนความสุขและทุกข์ ความผูกพันและการพลัดพราก ความสมหวังและความสูญเสีย ถึงกระนั้น กะทิได้เรียนรู้ว่าความทุกข์จากการสูญเสียไม่อาจพรากความสุขจากความรักและความผูกพันของแม่กับเธอได้ เด็กน้อยเติบโตขึ้นจากประสบการณ์นี้ด้วยความเชื่อมั่นและกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไปจากบุคคลใกล้ชิด ผู้ที่เธอรักและรักเธอ ความสุขของกะทิเป็นงานศิลปะที่สร้างสรรค์องค์ประกอบอย่างหมดจดงดงาม สื่อแนวคิดที่เป็นที่เข้าใจได้สำหรับคนอ่านหลากหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในวัยวัฒนธรรมใด เสน่ห์ของนวนิยายเรื่องนี้อยู่ที่กลวิธีการเล่า ที่ค่อยๆ เผยปมปัญหาทีละน้อยๆ ผ่านมุมมองของตัวละครเอก ด้วยภาษาลื่นลม แฝงอารมณ์ขัน สอดแทรกความเข้าใจชีวิตที่ตัวละครได้เรียนรู้ไปตามประสบการณ์ และความสะเทือนอารมณ์จะค่อยๆ พัฒนาและดิ่งลึกในห้วงนึกคิดของผู้อ่าน นำพาให้ผู้อ่านอิ่มเอมกับรสแห่งความโศกอันเกษม ที่ได้สัมผัสประสบการณ์ของชีวิตเล็กๆ ในโลกเล็กๆ ของเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง นวนิยายเรื่องความสุขของกะทิ ของงามพรรณ เวชชาชีวะ จึงสมควรได้รับรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนของประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช 2549 ความสุขของกะทิ แบ่งการเล่าเรื่องราวออกเป็น 3 ช่วง ช่วงแรก บ้านริมคลอง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นอยู่ของกะทิที่อาศัยอยู่กับตายายในบ้านริมคลอง ใช้ชีวิตสงบสุขเรียบง่าย สิ่งที่ปลุกกะทิขึ้นในแต่ละวันคือกลิ่นหอมกรุ่นของข้าวสุกในทุกๆ เช้า ในบทนี้จะเห็นได้ว่ากะทิได้รับความอบอุ่นจากตาและยาย ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ สิ่งของเรียบง่าย แต่รู้สึกได้ว่าสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มีความอบอุ่น และเป็นการมอบความสุขอันยิ่งใหญ่ให้กับกะทิ บทที่ 2 บ้านชายทะเล ในบทนี้จะเป็นการเผยปมเกี่ยวกับแม่ของกะทิที่ป่วยเป็นโรค ALS หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง จึงต้องไปรักษาตัว ตาได้เข้ามากอดกะทิและพูดกับเธอว่า แม่ของกะทิป่วย ป่วยมาก ไปรักษาตัวมาหลายแห่งแล้ว แต่ไม่หาย แม่ของกะทิจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน แม่ได้เล่าให้กะทิฟังถึงเหตุผลที่ต้องแยกจากกะทิ และแม่ได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับกะทิตัวน้อยของเธอ บทที่ 3 บ้านกลางเมือง ในบทนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับพ่อของกะทิ ซึ่งในสองช่วงแรกจะไม่ได้กล่าวถึง แม่กับพ่อของกะทิพบกันที่อังกฤษ แต่งงานในต่างประเทศและแยกทางกัน แม่ให้กะทิตัดสินใจเองว่าจะส่งจดหมายหาพ่อหรือไม่ ถ้าส่งจดหมายไปให้พ่อก็จะได้พบกัน แต่กะทิตัดสินใจในช่วงสุดท้ายว่าจะไม่ส่งจดหมายให้พ่อ แต่ส่งจดหมายให้พี่ทองแทน โดยที่คนอื่นไม่รู้ กะทิตัดสินใจแล้วว่าความสุขของเธอคือการมองไปข้างหน้า ทิ้งอดีตให้เป็นแค่เงา เรื่องราวของกะทิอาจจะเป็นเรื่องราวที่เจ็บปวดสำหรับเด็กหญิงเล็กๆคนหนึ่ง แต่มันก็คือความจริงที่เธอต้องยอมรับและผ่านมันไปให้ได้ จริงๆแล้วทุกคนต้องผ่านความเจ็บปวด ความผิดหวังในชีวิต ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง การจัดการกับสิ่งที่เหลืออยู่ต่างหาก จะบอกได้ว่าเรายอมรับมันได้จริงหรือไม่ และเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง กะทิก็เช่นกัน คนรอบข้าง คนที่เธอรัก ก็คงทำได้แค่คอยประคับประคอง และเป็นกำลังใจ และวันที่เธอผ่านไปได้ กะทิก็กลายเป็นกะทิคนใหม่ที่เข้าใจโลกเล็กๆของตัวเอง ตามแบบของตัวเอง ที่สำคัญ คนเราเมื่อหมดข้อสงสัย ข้อเคลือบแคลงต่อความรัก หัวใจก็จะเป็นอิสระ ความสุขของกะทิก็เป็นด้วยเหตุนี้กระมัง ขอบคุณค่ะ